การครัสบายดีพี่น้องตอนเสาร์มีกาเป็นเสาร์มือวันวันศุกร์วันศุกร์วันที่สีหามกาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าที่เราพี่นอ้องมาเบิ่งไก่เบิง่งธรรมชาติอยู่นีนะ เพิ่งบรรยากาศทีน่ามันนี่กายังบาทันใดหาอาล์นไกเลยนะพี่น้องกาไปเบิ่งกันเลยพี่นะ้องกาสบายดีพี่น้องตอนเสาร์นาะงมันนี้ก็เป็นเสาร์มื่อวันศุกร์ วันที่สิบหาพาพาพี่น้องมาเบงไก่สุนที่เลี้ยงไว,อวาา้อยู่หน้าล่ะกับบรรยากาศอยู่หน้ามือนี้มื่อนี้กาอากาศซีนหอนจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าบุหอนปนา,ายในกาพักกุฎไหลกุฎ สับสกายหรือว,ว่าคนติตามให้อุมในเด้อพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจฮิตคลิปต่อไปสีมาสีพ่อไปพี่น้องสีพาพี่น้องมาให้อาหารไกม่มาเนี่ยตอนเสะครับ ให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศก่อนเอาหัมาก่อยน้ำก่อนพี่น พออืมพอเราเกลือให้อะไพี่น้องยังเหลือแต่ไก่เมลูอ่อนตัวเดียวไก่เมลูอ่อนบุทะเด้เกลือแล้วก็ไก่พอพันไก่ตีอ่าเนื้อมุทะด้เกลือไก่นั้นก็เกลือหรือว่าให้อาหารหมด สำหรับทีย่างู๊บไหมค่ะบ่ทันเล่าหน่อพี่น่อยังบ่ทันมีงบตอนงบบิดยังใส่ตุงใส่อา ตอติดตามตอนต่อไปว่าสีสสำเร็จมือใดสีอัปเดตให้พี่น้องเบ่งอีกหรอกดติดตามไว้พี่น้องสิพ้าพี่น้องมาเบ่งบรรยากาศยามเศร้าไหมเศร้ามื้อวันซุว์วันที่สิหสบห้านเป็นวันที่สิบหา้า ເຮົາເບິ່ງບັນຍកກາດຮອບໆພີ່ນ້ອງຮອບໆທ່ຽ ไก่เมลูกอ่อนไก่เมตีแล้วก็ไก่เมซอนกำลังพาลูกพาเคียกินเหยื่อตอนเช้าอยู่เศรอมืัอนี้ก็บ่มีลมพี่เนาะถือว่านิ่งแล้วก็ อาการก็อาเซียนอนเบะก็พากันรอกินยาย กำลังเป็นตะแฟนแบนหน่อยทีนี้ก็จะเป็นไก่หนุ่มประมาณหาหกเดือนพี่น้องกันกำลังสวยกำลังงามอีกสองเดือน คือสิเต็มบาวเลยบานคือสิสามารถเอาไปไล่ไลแข็งหรือว่าเอาไปซ่อมเบิ่งได้ มันກະບໍ່ງາມພີ່ເນ ต,ตั้งซื้อในพี่น้องว่าไก่ดมตัวนี้ใส่ซื้อว่าจังไดเจงสีมวสมแต่กับ,บุตรทันได้เห็นลีลาการตีของมันนะว่ามันสตีสำไใดว่ามันตีแบบใดเรอทาเบิงพี่น้องอีกประมาณเดือนสองเดือนเดี๋ยวสีสม สองเบิงละกาสีลุ่งคลิปให้พี่น้องเบิงวามันสตีแบบได้กดกดติดตามไว้หว่ากดซับสไครต์ไว้ด้วยพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้ก็โจเพียงสำนีนะพี่น้องออกันคลิปหน้าสุดท้ายก็คือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ใอยได้เฮ็ตคลิปต่อไปหรือให้ผมได้เฮ็ตคลิปต่อไปสุดท้ายก็สิอขอก้เก่ากคมาขอบใจพี่น้องหลายๆว่าขอบคุณ พี่น้องสาวปังไทยหรือว่าปัางเหล้าขอบใจหลายๆพี่น้องขอบคุณครับ